สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พาทุกท่านมารู้จักรองเท้าคู่ใหม่ครับที่ผมเพิ่งไปรับมาหลังจากสั่งไว้จากงาน Trunk Show นะ อันนี้เป็น Jacques Soloviere ครับ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์จากฝรั่งเศสนะครับ ก็เป็นสไตล์ที่minimalist มาก ๆ และผมอยากให้ทุกท่านได้รู้จักกันครับกับคู่นี้เลย Biarritz ฮะ พอพูดถึงรองเท้าแตะผมคิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะมีปัญหาในการเลือกซื้อเหมือนกันนะ คือบางครั้งเวลาเราเลือกใส่กางเกง trouser สวย ๆ ครับที่เราเลือกซื้อมานะไม่ว่าจะเป็นแบบจีบคู่ พับปลายขาแบบทบขึ้น 2 นิ้วแบบมี cuff อะไรอย่างเงี้ยครับหลาย ๆ ครั้งเราจะเจอปัญหาอย่างง่ายที่สุดเลยก็คือไม่รู้จะใส่คู่กับรองเท้าอะไรที่มันดูเหมาะสม ถ้าเกิดเราอยากจะใส่เป็นรองเท้าแตะใช่ไหมคู่หนึ่งที่ผมคิดว่ารอดแน่ ๆ ก็คือคู่ที่มีชื่อว่า Steve Mono นะครับซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้วนะ แต่ว่าพอมาเป็นสไตล์แบบนี้แล้วอยากแต่งเป็นรองเท้าแตะด้วยเนี่ยหลายๆ คนอาจจะมองภาพไม่ออกว่าควรจะต้องซื้อเป็นอะไรครับถ้าเกิดไม่ได้มองฝั่งที่เป็นความสวยงามเนี่ยผมอยากแนะนำให้ทุกท่านไปลอง Birkenstock ดูนะถือเป็นรองเท้าแตะที่ผมใส่บ่อยมากๆและมันให้ความสบายกับฝ่าเท้าค่อนข้างสูงครับช่วงแรกๆใส่แล้วอาจจะเจ็บหน่อยแต่ว่าหลังจากใส่ไปสักพักคุณจะรู้สึกดีขึ้นเยอะมากๆครับแล้วก็มันช่วยเรื่องหลังของคุณได้มากประมาณหนึ่งเลยครับ ทีนี้ถ้าเกิดคุณมองหารองเท้าที่มันมีความสวยงามมากขึ้นอะเริ่มอยากมองหาคู่ที่สามารถหยิบมาแต่งตัวแนวสไตล์แบบ sartorial หรือว่าตัดพอดีตัวมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ หลายๆคนเลยเลือกที่จะมองหารองเท้าแตะที่มันมีสไตล์หนึ่งในนั้นก็คือ Jacques Soloviere นี่แหละ ผมเองเนี่ยไม่ได้มีโอกาสซื้อตั้งแต่ตอนแรกนะ แต่ว่าตอนนี้มันน่าสนใจขึ้นตรงที่ว่ามันมีงาน Trunk Show ที่เพิ่งผ่านมาครับ ซึ่งคุณอเล็กเซียเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยก็มาด้วยตัวเองด้วยนะ แบรนด์เนี่ยจริงๆก่อตั้งในปี 2014 ครับ ถือว่าไม่นานเลยนะครับ เมื่อนับจาก 14 จนถึง 24 นะครับ ก็มีอายุราวๆ 10 ปีครับ แต่ว่าคุณอเล็กเซียเนี่ยถือว่าอยู่ในวงการเกี่ยวกับรองเท้ามาอย่างยาวนานนะครับ ก็เคยทำงานอยู่กับคริสเตียนลูบูตองหรือว่ามัลเบอรี่ก็เคยทำงานด้วยครับ ก็ถือเป็นแบรนด์ที่เพิ่งเกิดใหม่แล้วกัน ในมุมมองผมนะฮะ สิ่งหนึ่งที่มันน่าสนใจมากๆเลยคือการออกแบบของเขาเนี่ยมีเอกลักษณ์ค่อนข้างสูงมากๆครับ คือใครก็ตามที่เคยเห็นรองเท้า Jacques Soloviere อยู่ตาม shelf อะไรเงี้ยจะพอเห็นภาพเนี่ยว่าเอกลักษณ์ของเขาเห็นได้ชัดอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขาจะพยายามทำ upper เนี่ยจากหนังชิ้นเดียวนะ คือบางครั้งมันอาจจะทำไม่ได้กับโลเฟอร์บางประเภทครับ แต่ว่าเขาพยายามอย่างมากในการผลิตรองเท้าอย่างเดอร์บี้หรือว่ารองเท้า sneaker ให้มีหนัง upper ด้านบนเป็นหนังชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการผูกเชือกให้ไม่มีการจับจีบของหนังหุ้มเข้ามาแทนนะครับ อันนี้ก็เป็นสไตล์ที่ Jacques Soloviere ใช้ตลอดครับ ซึ่งมันก็ส่งผลมาถึงตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ยังใช้สไตล์ที่ เอา upper เพียง 1 ชิ้นครับมาผลิตออกมากลายเป็นรองเท้า 1 คู่นะก็เป็นคู่ที่ผมเชื่อว่ามันออกแบบมาได้ยากมากๆนะครับใครที่เคยเรียนดีไซน์เนี่ยจะพอเข้าใจว่าการออกแบบรองเท้าที่มินิมอลมากๆหรือว่า simple มากๆเนี่ยมีความยากมากๆนะไม่ว่าจะเป็นการออกแบบใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นโลโก้หรือออกแบบบ้านยิ่งมัน simple มากเท่าไหร่มันยิ่งออกแบบยากมากเท่านั้นครับเพราะว่ามันต้องตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกให้เยอะที่สุดเพื่อจะคงเหลือไว้สิ่งที่จำเป็นเนาะอันนี้อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้Jacques Soloviere มีความน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็เนื่องจากเป็น Trunk Show นะครับก็จะมีความพิเศษหลากหลายอย่างมากครับที่ผมสามารถเลือกได้แต่ผมก็เลือกมาเพียงแค่อย่างเดียวก็คือเปลี่ยนหนังนะครับจริงๆใน Trunk Show คุณสามารถเลือกพื้นได้ซึ่งปกติแล้วเนี่ยพื้นที่วางขายที่ร้าน The Decorum เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่เป็นพื้นแบนนะครับพื้นบางแต่ว่าถ้าเกิดคุณสั่งใน Trunk Show เนี่ยคุณสามารถสั่งเป็นพื้นคอมมานโดได้เช่นเดียวกันนะว่าจะเป็นพื้นที่มีความหนาหน่อยนะครับซึ่งวันนั้นอ่ะคุณอเล็กเซียก็ใส่มาด้วยซึ่งเท่มากๆเลยแล้วก็ใส่เป็นสีดำมานะแต่ว่าตัวนี้ผมเลือกมาเป็นตัวหนัง powder suede ครับพอเลือกสั่งใน Trunk Show ครับตัวกล่องมันจะมาพร้อมชื่อคุณเลยนะก็จะมีชื่อผมอยู่ตรงนี้นะครับเห็นปะชื่อผมพร้อมกับสีที่เลือกนะครับแล้วก็ Biarritz ซึ่งมันค่อนข้าง special มากๆนะปกติมันจะเป็นแบบชื่อสีกับชื่อไซส์เท่านั้นนะครับเดี๋ยวมาดูของข้างในตัวกล่องกันเลยดีกว่านะครับตัวกล่องก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับมาแบบสีเทาๆปั๊มโลโก้เป็นสีทองนิดนึงนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดเข้ามาเนี่ยมีถุงผ้าก่อนเลยอันนี้เป็นถุงผ้าของ Jacques Soloviere นะครับมีกระดาษห่อมาให้เสร็จสรรพสวยงามดูดีสุดๆไปเลยนะครับ นี่มันตัวรองเท้าแล้วนะก็จะเป็น Biarritz นะครับเดี๋ยวโชว์รองเท้าให้ดูกันตัวรองเท้าก็จะมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ อย่างที่บอกไปครับว่า Jacques Soloviere มีความแบบเอกลักษณ์เฉพาะอย่างหนึ่งก็คือตัว upper จะผลิตจากหนังแผ่นเดียวหรือชิ้นเดียวนะครับดูจากตรงนี้เนี่ยคือมันเป็นหนังชิ้นเดียวจริงๆนะก็คือมองจากด้านหน้าครับก็จะเป็นแผ่นที่วิ่งไปจนถึงส้นเท้านะครับอันนี้เป็นชิ้นเดียวนะไม่มีการต่อเลยนะครับแล้วก็ลงมาถึงอีกข้างหนึ่งนะครับไขว้มาด้านหน้าแบบนี้นะครับหนังชิ้นเดียวทั้ง upper เลยครับก็เป็น1ชิ้นเต็มๆนะครับหนังสีนี้เนี่ยก็จะเป็นสีที่มีชื่อว่า powder นะครับมีให้เลือกหลากหลายมากๆในงาน Trunk Show นะฮะบางท่านเลือกเป็นคาปูชิโน่ไปอย่างคุณหมอพงเนี่ยหรือคุณหมอปิงปองเนี่ยก็จะเลือกเป็นสีคาปูชิโน่ไปก็เท่ดีนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะผลิตจากหนัง suede เป็นช่วง upper นะครับแต่ว่าตัว insole ข้างล่างตรงนี้ก็เป็นหนัง suede เช่นเดียวกันนะครับเห็นปะแล้วก็พอเป็นงาน Trunk Show ครับพิเศษมากๆก็คือปั๊มลายข้างในเนี่ยก็จะมีเขียน The Decorum อยู่ข้างในด้วยพื้นด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเหมือนเป็นหนัง suede แบบเดียวกันกับ upper เลยนะครับช่วงด้านบนตรงนี้นะแล้วก็มีการบุโฟมนุ่มๆไว้อยู่ข้างในด้วยนะครับผมคิดว่ามันมีความนุ่มที่กำลังดีนะลักษณะการตัดเย็บก็จะเป็นการตัดเย็บแบบเบรกลงไปนะครับก็จะเป็นการตัดเย็บแบบ360องศาสไตล์นี้เกิดขึ้นใน Alden นะครับแล้วตัวคุณอเล็กเซียเองเนี่ยก็ไปเรียนรู้การทำรองเท้าแบบ bootmaker มาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นการเย็บแบบ360องศาดูจะเป็นเรื่องปกติที่เธอชอบใช้อยู่แล้วนะครับก็จะเป็นการเย็บแบบ360องศาแบบนี้อ้อมมาจนถึงด้านหน้านะครับแบบนี้มันมีความง่ายของการผลิต upper ที่ดีมากๆครับตรงที่ว่าถ้าเกิดคุณจินตนาการการแผ่เอาชิ้นนี้ออกครับมันก็คือเส้น นอนเส้นเดียวนะแผ่ซ้ายแผ่ขวาอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการตัดมันก็ตัดง่ายครับ คือตัดแนวนอนอย่างเดียวนะครับ แต่มันไม่ได้ใช้หนังเพียงชิ้นเดียว คือระหว่างชั้นตรงนี้ครับ มันจะเป็นหนังเหมือนเป็น 2 ชิ้นนะ เอามาประกบกันนะครับ เพราะฉะนั้น feel texture ด้านนอกเป็นแบบไหน texture ด้านในก็จะมีความละม้ายคล้ายคลึงเหมือนกันนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นหนัง suede ใช่ไหม ด้านในมันอาจจะเป็น split หรือด้านในมันอาจจะเป็นหนังเรียบอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ตัวเนี้ยด้านในและด้านนอกเป็นหนังคล้ายๆกัน texture เดียวกันนะครับ รวมถึงพื้นด้านล่างตรงนี้ พื้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหนังชนิดเดียวกันเหมือนกันครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือเป็นหนังแบบเดียวกัน ชนิดเดียวกันรองตั้งแต่ฝ่าเท้าหรือเท้าเราด้านใต้ แล้วก็หุ้มมาถึงด้านบนนะครับ เป็นดีไซน์ที่Jacques Soloviere คิดมาค่อนข้างกลมมากๆนะ ตัวนี้ไม่ได้ผลิตในอิตาลีแล้วนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงจากผลิตอิตาลีมาสู่โปรตุเกสหรือโปรตุเกสนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ พื้นด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นพื้นยางแล้วครับสำหรับใครหลายๆคนที่ได้เวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งไปที่พื้นเป็นพื้นหนังครับ บางครั้งอาจจะต้องไปติดพื้นยาง half sole ใช่ไหมอันนี้ก็จะง่ายขึ้นแล้วครับอันนี้ดูเป็นรองเท้าแตะที่เหมาะกับบ้านเราที่ง่ายขึ้นอีกครับ เนื่องจากว่าบ้านเราก็เหมาะกับพื้นยางอยู่แล้วเนอะใส่แบบนี้เอาไปลุยก็คือง่ายเลย มันมีความสบายที่สูงมากๆ มีความยืดหยุ่นที่ดีมากๆ แล้วเวอร์ชันใหม่ที่ผลิตเนี่ยมันมีการอยู่ทรงที่ค่อนข้างโอเคมากๆนะครับทำให้เป็นรองเท้าที่ใส่แล้วสบาย นุ่ม ยึดเกาะเท้าแบบนุ่มนิ่มมากๆ อยากให้ลองไปจับวัสดุจริงนะครับ คือมันมีความนุ่มสูงมากๆเลยอ่ะ อันนี้คือดีมากๆนะฮะ ทีนี้ข้อดีของการเป็นพื้นยางก็คือโอเค1คือมันไม่ค่อยลื่นใช่ไหม2คือคุณสามารถเปลี่ยนมันได้ง่ายครับ จริงๆตัว Blake Stitch เนี่ยมันน่าจะนะครับผมเดา มันน่าจะเย็บทะลุเฉพาะช่วงชั้นที่เป็นชั้นหนังตรงนี้ครับ เห็นไหมมันจะมีชั้นแรก ตรงนี้น่าจะเย็บทะลุแค่ชั้นนี้นะครับ ส่วนพื้นยางด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นการแปะกาว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันหลุดคุณก็แค่แปะกาวแผ่นใหม่เข้าไป แล้วก็เติมส้นเข้าไปครับ อันนี้ก็เป็น heel stack ก็คล้ายๆ heel stack ที่เป็นรองเท้าหนังปกติเลยครับ ซึ่งอันนี้สามารถซ่อมได้ง่ายๆในบ้านเราแน่ๆนะครับ อันนี้ผมรู้สึกอย่างนั้นนะฮะ คือมันก็แค่เจียออกแล้วก็น่าจะแปะยางแผ่นใหม่เข้าไปได้เลย น่าจะอยู่กับคุณได้นาน เปลี่ยนพื้นได้แน่ๆนะครับ ข้อดีมันคือใส่สบายมากๆครับ แล้วมันเป็น sandal ที่เท่มากๆ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ แล้วใส่กับ trouser ดีๆได้เลยนะครับ จริงๆ จับคู่กับชุดสูทก็ได้ ในวันที่คุณอยากจะ dress down หนักๆนะครับ ตัวนี้ได้เลย มันคือ effortless และดู timeless มากๆนะครับสำหรับ รองเท้าแตะคู่นี้ครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้หมายความว่าไม่มีข้อสังเกตครับสำหรับผมมีข้อสังเกตอยู่ 2 ข้อ ข้อแรกคือมันเป็นรองเท้าที่ไม่ค่อยมี support ตรงช่วง arch support ครับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีช่วงเท้าที่ค่อนข้างแบนนะครับ หรือมีปัญหาที่แบบไม่มีอุ้งเท้าสักเท่าไหร่ครับ ตัวนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยใส่แล้วลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าพื้นมัน flat เห็นปะครับ มันไม่มีช่วง arch ที่ขึ้นมา support นะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นข้อสังเกตเลยก็คือช่วงรูตรงนี้ครับ นี่ ไปลองจินตนาการก่อนนะครับว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีนิ้วชี้ของเท้าของคุณนะครับยาวกว่านิ้วอื่นๆเป็นพิเศษครับมันอาจจะทะลุรูนี้ออกมาได้เพราะฉะนั้นไปลองดูก่อนครับว่าเอ้ยมันใส่แล้วมันทะลุหรือเปล่าหรือว่าใส่แล้วมันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับการเลือก sizing ของคู่นี้ค่อนข้างยากนิดนึงเพราะผมไม่ค่อยมั่นใจว่าไอ้ upper ตัวนี้ครับที่เป็น suede เนี่ยมันจะยืดขนาดไหนหลายๆคนบอกว่ายืดมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้ downsize ซึ่งผม downsize มานะอันนี้เป็น42นะครับก็ลองดูฮะอันนี้เป็นเวอร์ชันผลิตโปรตุเกสแล้วนะครับโดยรวมเป็นประมาณนี้ครับสำหรับใครก็ตามที่กำลังมองหารองเท้าแตะที่ใส่กับชุดสูทได้หรือใส่กับ trouser ดีๆได้สำหรับวันชิลๆวันสบายๆหน้าร้อนแบบบ้านเราตลอดทั้งปีผมว่าใส่คู่นี้ได้นะถ้า Trunk Show ครั้งหน้ามาก็อยากให้แนะนำไปเลือกสีหนังกันดูครับจริงๆตอนนี้มีสีใหม่เข้ามาที่ร้าน Decorum แล้วนะมันคือสีขาวแล้วเป็นลาย grain ครับสีขาวนั้นก็เท่ดีนะครับประมาณนี้ฮะสำหรับรองเท้าแตะคู่ใหม่รีบมารีวิวก่อนเพราะผมกำลังจะอยากใช้มาแล้วใครสนใจแนะนำให้ไปดูได้ที่ The Decorum ครับผมตอนนี้มีหลายสีมากๆนะครับมีตั้งแต่สีแดงสีน้ำเงินสีขาวสีเบจสีสนับมั้งครับมีเยอะมากๆให้เลือกซื้อนะครับเพราะฉะนั้นไปลองดูก่อนประมาณนี้ฮะสำหรับ Jacques Soloviere Biarritz สีพิเศษคือสี Powder Suede ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกด subscribe กดไลค์คอมเมนต์ก็ได้ครับว่าสีใหม่ถ้าเกิดคุณอยากจะไปตัดหรือคุณกำลังจะเลือกซื้อ Biarritz อยู่เนี่ยกำลังจะเลือกซื้อเป็นสีอะไรครับ แค่นี้ฮะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ